ครับสำหรับขั้นที่3นะครับคือขั้นตอนที่เราต้องใส่ข้อมูลกิจการประกอบแหละนะครับโดยที่รูปแรกนะครับก็จะเป็นรูปเครื่องจักรครับที่ใช้ผลิตถ้าเกิดท่านใดใน ร้านค้าท่านเนี่ย ท่านผลิตสินค้าเองท่านถ่ายรูปเครื่องจักรหลักเลย นะครับในระบบนี้ shortcut ง่ายๆมีให้ท่านใส่2รูปเท่านั้นเองท่านไปถ่ายเครื่องจักรหลักมาถ่าย1รูปมาแล้วก็ป้อนรายละเอียดว่าเครื่องจักรอันนี้คือชื่อเครื่องอะไร ถ้าเกิดว่ามันไฮเทคมันจะช่วยเสริม ให้ลูกค้าเชื่อมั่นท่านนะครับอันนี้ก็ใส่ไป2รูปแรกนะครับ2รูปต่อมาเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านใส่เป็นมาตรฐานที่ท่านได้รับนะครับอย่างเช่นท่านได้มผช. หรือท่านได้มาตรฐานอย.ท่านได้มาตรฐานชุมชนได้มาตรฐาน GAP นะครับ HACCP ต่างๆเกี่ยวกับอาหารหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามใส่เข้ามาเพราะนั้นเนี่ยมีให้ขั้นต่ำให้2อันหรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่ก็ดีนะครับระบุเลขที่ไปเพื่อความ มั่นใจของผู้บริโภคแล้วก็อีก2รูปสุดท้ายนะครับถ้าเป็นไปได้ก่อนที่สินค้าเราเนี่ยจะขายให้กับลูกค้าคำถามคือมีขั้นตอนอะไรที่จะตรวจสอบคุณภาพให้ลูกค้าเขารู้สึกมั่นใจยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าท่านจะขายปลาทูเนี่ยท่านมีพนักงานตรวจสอบไหมปลาทูก่อนที่จะแพ็คเข้าเข่งเนี่ย ท่านไปถ่ายรูปตรงนั้นพนักงานตรวจสอบนะครับหรือในขั้นตอนมีแว่นจุลทรรศน์ส่องดู ประสิทธิภาพดูคุณภาพต่างๆก็ใส่เข้ามาเป็นกิจกรรมให้ลูกค้ารู้ว่าโอ้บริษัทท่านเนี่ยมีการ ตรวจสอบคุณภาพก่อนถึงมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาคต้นของขั้นที่3ในการป้อนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ สินค้าและก็กิจการท่านทำให้ท่านขายได้ครับ